สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่นหยังอีกนั่น ฝานหน่อไม้ส้มอีกคือเก่า สับแต่โดนๆ แม่ลาวแต่มาแต่นา ฝานหน่อไม้ส้ม เอามึง พ่อใหญ่ได้จิโป่ม จิโป่ม ไอ้ กับแม่ใหญ่หลัน พี่น้องกันนี่ล่ะ ป้าเป็น ของลาวเป็นลูกสาวของเอื้อยพ่อน้องบีพี่น้อง ลาวไปบ่งมบักหอยกับจิโป่ม พู้นนะ จิโป่ม ตัวละ 2 บาทแม่นบ่ ไปได้แต่ทางภูเด้นี่ เย็นแดงๆ แดงๆ แม่น ไปเอาบักหอยกะ คันว่างมบักหอยกะได้มื้อละบ่น้อยร้อย มื้อละพัน มื้อละ 900 พู้น ลาวไปงมมา เพราะว่าทางเฮาบ่มีดอกบักหอยพี่น้อง มีแต่พู้น ทางอันถ้ำโซดาพู้น หนองพอก อันนี้เขาเจ้าใกล้ภูใกล้หนอง มื้อนั้น ไอ้กะหลานก็ไปคือกัน ไอ้โอก็ขึ้นไปเอามื้อนั้น ได้มาขายเทื่อละ 900 เทื่อละ 800 พู้น ขี่มอไซค์ขึ้นไป คนบ่ฮู้ไปบ่ได้ดอกพี่น้อง
เออ ไปบ่ได้
แม่น เพราะมันเป็นถ้ำเป็นภูนี่เพิ่นฮู้ทางเด้
ไปบ่ได้
ดอกปะหลันลาวฮู้ทาง ผัวลาวอยู่ทางนั้น เอาง่าย
ๆ ผัวเขา
ผัวลาวเป็นคนทางหนองพอก หาเห็ด หาหน่อไม้ หาจิโป่ม หาต่อ หาบักหอยแม่นหมด ที่ได้ลงมาขายอยู่นี่มีแต่ของลาวนั่นล่ะ
ของป่า
ของป่าของอันนี้มีแต่ลาว ลาวบ่ได้บักหอยมาให้แม่หน่อยติรอบนี้ ลาวบ่ได้งม คายากคนป่วยคือกัน ว่ามื้อวานลาวว่าสิไปงม มีแต่มื้อก่อนนั่นลาวแฮ่งได้งม บัดนี้ไปก่นจิโป่ม ไปเทื่อละนอนคืนเด้พี่น้อง กว่าลาวสิได้ลงมา เอาให้มันคุ้ม แต่ลาวงมบักหอยกะมื้อละ 40-50 โลพู้นเนาะ เขาเจ้ามาขาย บ้านเฮามันบ่ค่อยมี ทางบ้านเฮา แต่น้ำก็บ่มีอยู่ พ่อใหญ่เลาใส่ขี้มันออก จิโปมจิโปมพุ้นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ขี้ขอดก้นมัน กูบ่รู้จักกับจริงเลย เพราะบ่กินแล้ว เพราะบ่เฮ็ด
ใส่ขี้โปม บรรยากาศก็มาแดดคือเก่า แดดๆ ลาวไปขายแล้วว่าหั่น พ่อกิ๊กก็ว่าสิชวนเพิ่นพากันไปทั้งงมบักหอยอยู่ ลาวแฮ่งบ่ได้ไป ลาวไปหาแม่หลันมื้อเช้า หน่อไม้ก็บ่น้อย หน่อไม้ภูเนาะ อันนี้หน่อไม้บ้านเด้นี่ บ่แม่นหน่อไม้ภู อันนี้หน่อไม้เฮือน หน่อไม้นาอันนี้ สับให้หน่อไม้ส้ม
สับหน่อไม้ก็อยากนอน
แดดคัก แดดจนเหลี่ยม เราสินั่งสับแล้ว สับคือตอนบักหุ่งนี่ แดด วางเว็นนี่ครึ้มอยู่
โอ้ย ครึ้มมันก็บ่ตก
ค่ำมา มาแดด มันบ่มีฝนดอก ครึ้มพอส่ำนี่ล่ะ มื้อวานแฮ่งมืดคักกว่านี้ ยังบ่ตก พู้นไปอีกแล้ว พ่อใหญ่นั่นนั่น
เมีย เห็นเมียแล้ว
ขี่มอไซค์ไปหรือแม่นไปใส่บั้ง
บ่มีดอกบั้ง
น้ำบ่มี
เพราะว่าแนวพายอยู่ข้างหลัง คนผู้คน
แม่นเขาเจ้ารู้จักหม่องหาเนาะ
ผามัน
ขี่มอไซค์ก็เอาค่าน้ำมันเติมน้ำมันไปพี่น้องประหยัด ไปฮอด
ต้องใส่เงินหลาย
แม่นเราก็ต้องเวลาเราลงมาขายก็ต้องให้คุ้ม ทางเรามันบ่ค่อยมีดอก ได้มาแล้วก็มาแพ็คเอาไม่ขาย แต่จิโป่มแต่หยังก็บ่ค่อยมีอยู่ทางเรา
นี่มันอ่อนมาเป็นตะ
แม่นนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้มันแข็งมัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวสิได้มาเทื่อละตัว
มันบ่เลิกเด้ มันอยู่น้ำพุมันบ่เลิกเด้
มันลงหินบ่ได้เด้
เห็ดภูก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ หนาๆ ภูน้ำหนาวมันจะออกดี ทางอุดร ย่านพี่น้องบ่อยากไปดอกเนาะ ภูมันเป็นตาย้าน ย้านช้างป่า ไอ้ของว่างอีหยังได้อยู่
อันอยู่ในติ๊บข้าวมีอยู่
อีหยัง
อันที่แกะแล้วข้าวปุ้น อยู่ในกระติบข้าวแม่เอาปิดไว้หั่น กินข้าวปุ้นใส่น้ำปลา
สร้างมากินนั่นล่ะ
น้ำปลาแดกก็มีบ่แม่นบ่ ไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้
น้ำปลาแดกมากินนะ
ก็รอติดตามคลิปต่อไปนำเด้อมาพามามึงจิโป่ม แต่จิโป่มสิเฮ็ดหยังกินสิป่นหรือสิเฮ็ดหยังรอติดตาม แม่แล้วก็สับหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง
มันบ่ได้ดอกบ่ได้หันมาเขา
นี่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีจ้า